ทุกคนโอ้โหบนโรงแรมแลคอนนอนบายเราสามารถเห็นพระบรมธาตุวัดพระธาตุนะฮะวัดมหาธาตุจากทุกคนในจังหวัดนครศรีธรรมราชสวยมากต้องมาเห็นกับตาที่โรงแรมนี้เท่านั้นดูสิบน rooftop เป็นแบบบาร์รับประทานอาหารนะฮะก็จะมีหนุ่มๆมาเยี่ยมๆมองๆบนนี้ค่ะอ๋อก็จะมีสาวๆมาหรือเปล่าจะกระต่งกระต่ายแต่ทุกคนนี่สวยมากทุกคนวันนี้ขนาดแบบว่า มืดมิดเนาะยังแบบสวยขนาดนี้เลยทุกคน ต้องมามองด้วยตาจ้ะเพราะมันมองด้วย สายตาแล้วมันจะสวยงดงามเมื่อกี้เราไปกินเฝอตรงเนี้ยจะมีเฝอแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นกุ้งกระทะทุกคนถนนเส้นนี้เขาเรียกว่า ถนนอะไรนะพัฒนาการคูขวางนะทุกคนชื่อเรียกยากก็คือติดกับสำเพ็งนครศรีอุยตายดอกไม้เดี๋ยวก่อนนะจะร่วงไหมเนี่ยทุกคนตายแล้วดอกไม้ดูที่ไหนหอม ไม่หอมอะดอกอะไรวะสวยจังเลยดอกไม้ยามค่ำคืน ทุกคนอ๋อดอกอีนี่ไงอีนี่ไง เนี่ยนี่อีนี่ไง ที่มันเป็นแบบเนี่ยเราเพิ่งเคยเห็นเมื่อก่อนเราจะไม่ค่อยเห็นต้นไม้ประเภทนี้นะเดี๋ยวนี้เราจะมีสีส่งมีสีสัน อันนี้อะไรก็ไม่รู้ทุกคนช่างมันเถอะอ่ะ เราจะดูบรรยากาศจะมีดูบอลกันนะห้องแอร์เย็นๆนะฮะหนุ่มๆหน้าตาดีก็จะมา พี่ลี้พี่ไรอยู่แถวนี้จ้ะทุกคนจ้ะ อ๋อ งดงามระเบียงนะฮะใครจะเอาขนมนมเนยมานั่งเมาส์กันจูจีจูจีตรงนี้ได้จ้ะทุกคนจ้ะ พรุ่งนี้เราจะไปวัดพระธาตุนะห่างไปก็คือมองด้วยสายตาแบบนี้แค่ประมาณกิโลเดียวเองทุกคนเราจะไปคาเฟ่แถวนั้นจะไปกินอาหารเช้าแถวนั้นดีไหมตื่นแต่เช้าทุกคนนะฮะข้างล่างก็จะมีร้านลวงอีสานนะฮะเห็นไหมเฮงเฮงกุ้งกระทะอีสานเต็มร้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็มีเซเว่นด้วยเซเว่นอยู่ตรงไหนเจริญตรงนั้นจ้ะทุกคนนะฮะอ่ะเรามาดูกัน ว่า นี่บรรยากาศหน้าเบียร์ของเขานะฮะทุกคนจ้ะ สวยมากเลยนะบรรยากาศหน้านั่นมากเลยทุกคนจ้ะเห็นพระธาตุงดงามมากมุมนี้หายากมากเลยแล้วก็นี่คือ ดูสิบรรยากาศแบบว่าเป็นโรงแรมหรูมากแลคอนนอนบายใช่ไหมไม่ใช่แลนครนะต้องแลคอนด้วยนะคนสั้นๆแล้วก็นอนสบายด้วยนะนอนบายก็คือนอนสบายแล้วก็โรงแรมเลิศห้องเลิศมากทุกคน นะฮะน้องๆเขาน่ารักบริการดีมากโรงแรมแล้วก็ดูสิทำเป็นองค์เป็นอิฐเป็นแก้วทุกคนแล้วข้างบนนี้สามารถดูเห็นพระธาตุนะต้องมาสักครั้งหนึ่งนึกถึงอะไรรู้ไหมทุกคน นึกถึงตอนเราไปโรงแรมที่หนึ่งที่อยุธยาชื่อโรงแรมคลองสวนพลูไอ้นั้นก็เป็นโรงแรมที่อลังการพูดไปแล้วพยายามเน้นย้ำอันไหนดีเราก็จะพูดบ่อยๆนะฮะอย่างไปเชียงใหม่เราก็ไปนอนที่โรงแรมเอสเทียพาราโซนอสวินท็อปนอตโรงแรมหรูทั้งนั้นแต่ละที่มีจุดแข็งจุด จุดอะไรเขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์จุด peak เลิศๆทั้งนั้นเลย อย่างแต่ที่ล่าสุดไปมาเนี่ยต้องยกให้กับคลองสวนพลูอยู่ในที่เหมือนกับเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนี่ก็เหมือนกันนะฮะแลคอนนอนบายเนี่ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบไม่ซ้ำใครทุกคนนะฮะดูสิบรรยากาศว่าบิวมากๆเลยทุกคนเซ็กซี่แต่มีกล้องวงจรปิดนะถ้าเกิดใครที่ไปโรงแรมที่ไม่อยากจะให้เห็นมีกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยเนาะบางคนก็บอกว่าฉันส่วนตัวฉันไปโรงแรม JRD Grand ที่ลพบุรีกับเขาจะไม่มีกล้องวงจรปิดเลยนะฮะเพราะว่าของเขาแบบว่าเน้นแบบความเป็นส่วนตัวไม่มีแมวมองประมาณอย่างเงี้ยทุกคนแต่ที่นี่ต้องมีไงเมืองท่องเที่ยวเราก็ต้องมีกล้องวงจรปิดบ้างนิดหน่อยก็ยังดีประมาณอย่างเงี้ยทุกคนนี่กำลังเดินเข้าห้องแต่ทุกคนเลิศมากประทับใจโรงแรมแลคอนนอนบายมากนะฮะแลคอนนอนบายอยู่ตรงหมู่บ้านอะไรวะเมื่อกี้อ่ะ มันปากทาง ก็คือพูดง่ายๆอยู่ติดกับสำเพ็งนครศรีนะฮะมาไหว้พระธาตุนครศรีก็มาพักแถวนี้ได้นะแล้วก็กินเฝออาหารเวียดนามอาหารแบบสุกี้แบบเวียดนามอ่ะกลับอีกรอบหนึ่งจ้ะเดินเราก็เดินวนไปก็วนมาเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันชอบกับบรรยากาศไงทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องอีกรอบหนึ่งนะทุกคนจะเอ้าลืมนึกว่าลืมเอากุญแจออกมา ทุกคน ได้ไหม โอเค นี่จะเปิดเป็นแบบคีย์การ์ด นี่จ้ะทุกคน ห้องน่าอยู่มากดูสิทุกคนจะนะคะ เห็นแล้วหายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยทุกคนมาพักที่แบบนี้นะฮะทำงานหนักๆนะฮะมาพักที่แบบนี้นี่ระเบียงจ้ะ นะฮะทุกคนเมื่อกี้ไปกินชาเย็นมาเจ้าเนี่ย Lady Coffee อร่อยมาก Lady Coffee ติดกับเฝออ่ะกินแล้วมันทำไมอร่อยอ่ะ ทำไมอร่อยอ่ะทุกคน อันนี้ระเบียงนะฮะด้านนอกที่ลงมาจากข้างบนเมื่อกี้ นะฮะทุกคนอร่อยมากชาเย็นอันนี้ไม่ได้เชียร์ไม่ได้อวยนะแต่อร่อยจริงทุกคน ปกติเรากินชามันจะมีหวานไม่มีความเข้มข้นมันคือมันเหมือนกับกลมกล่อมกลมกล่อมเนี่ยจ้ะ Lady Coffee เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปอุดหนุนอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็จะไปกินอาหารตามสั่งกับเขาด้วยนะฮะอยู่ติดกับเฝอเลยจ้ะแต่พรุ่งนี้ไปกินอาหารเช้าก่อนแล้วก็ไปคาเฟ่เนาะพาไปเที่ยวคาเฟ่แล้วก็ไหว้พระธาตุนะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดทีวีดูข่าวสารบ้านเมืองจากทุกคนช่องบันเทิงช่องเบาๆเราไม่ได้ตัดต่อใดๆนะจ๊ะอาศัยความจริงใจอาศัยน้ำใจไมตรีระหว่างเดินทางเราก็จะเจออะไรเราก็จะเอามาฝากนะคะฝากแลคอนนอนบายด้วยเราจะชอบมากเลยนึกถึงคลองสวนพลูแต่คลองสวนพลูจะบรรยากาศอีกแบบนึงอยู่มันอยู่ในป่าแต่เป็นป่าที่แบบ อ้ายเข้าใจไหมเหมือนเลคอนนอนบายอะข้างบนเนี่ยมีอย่างเงี้ยมันเป็นไคลแม็กซ์อะซึ่งไม่ซ้ำใครอะทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาได้ไปได้มาได้ไป สถานที่ดีๆแบบนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะคือเราจะบอกต่อให้ไปให้ได้อย่างเราไปพัทลุงเราก็จะเจอบิ้งนาคาเฟ่เราจะไปเจอRed House นะฮะ Red Beef House เป็นสเต็กที่อร่อยที่สุดในกลางทุ่งนา เขาอกทะลุแล้วก็ที่สำคัญลานนาโฮมสเตย์สวยมากอยู่ในทุ่งนามีปลาคงปลาคาร์ฟมีปลานิลมีปลาทับทิมตัวแดงๆว่ายอยู่ในนาข้าวแล้วก็รีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์จริงๆพอเขาใช้โฮมสเตย์บางคนจะชอบมองว่ามีเจ้าของบ้านมาอยู่ด้วยจะทำให้อึดอัดหรือเปล่าเขาไม่มีจ้ะเขาเป็นโรงแรมแต่ก็ดันไปใช้ว่าโฮมสเตย์เป็นโรงแรมเป็นหลังๆกลางทุ่งนารีสอร์ทธรรมดาธรรมดานี่เองแต่มันไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามันสวยมากแล้วก็อยู่ติดกัน3แห่งนะ Red Beef House กับ บิ้งนารีสอร์ทแล้วก็ทางไปทะเลน้อยนั่นก็ประทับใจอย่างมาแลนะแลคอนนอนนาแล้วก็ประทับใจเนี่ยภาคใต้มีอะไรดีๆเยอะนะทุกคนนั้นฝากบอกต่อฝากติดตามนะอันนั้นอะไรที่ดีๆเราจะมาฝากนะฮะทุกคนนั้นจึงบอกว่าถึงแม้ช่องเราไม่ได้ไฮโซหรูหราแต่เราก็มีความจริงใจให้กันนะโอเค นั้นเดี๋ยวดูทีวีกันนะลูกนะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันคลิปหน้าจ้า นี่จ้าหลักสูตรที่เรามาทำที่โรงแรมนะทุกคน นะฮะ เลิศมากอยากให้ชมบรรยากาศต้องมาเห็นกับตามาสัมผัสที่นี่จ้ะโอเคนะเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนพูดเยอะไปแล้วเดี๋ยวจะเมมเต็มอีกทุกคนขอบคุณนะครับราตรีสวัสดิ์สำหรับวันนี้จ้า